ทุกคนของสวยๆจากกุชชี่มาแล้วจ้า และนี่บอกเลยนะคะว่าคือสร้อยทองแบรนด์เนมเดิมไม่มีไม่ได้แล้ว หมื่นห้าพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ จะเล่นให้ดูยันจบเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้กดและเดินตามพี่แป้งเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะ นี่ในคอนเทนเนอร์สีแดงจากนั้นเดินตรงมาเรื่อยๆได้เลย พอเราเดินเข้ามาให้น้องๆเลี้ยวขวานะคะ จะมีนี้เลยนะคะกรอบรูปให้เราเข้าไปข้างในได้เลย จากนั้นนะคะให้เล่นตามวิธีของพี่แป้งซึ่งง่ายมากๆ ห้า นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ เราจะต้องหาอัญมณีสีแดงเหมือนเดิมเลยนะคะให้น้องเดินตรงมาในร้านในสุดหยิบไฟฉายก่อน จากนั้นน้องจะเห็นว่าจะมีอัญมณีหนึ่งอันให้น้องๆเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นหันหลังมาบนโต๊ะนะคะ จะมีตัวเลขอยู่นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้ได้เลย เปิดลิ้นชักออกมาก็จะเอาอัญมณีมาใส่ที่เดิมค่ะ จากนั้นให้น้องๆนะคะมาด้านหลังแล้วส่องไฟฉายไปที่รูป จากนั้นให้เดินออกมาตรงนี้นะคะน้องๆ แล้วเราก็ฉายไปตรงนี้แล้วก็โดดหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กดเอาอัญมณีได้เลย เอาไปใส่ที่เดิมเลยค่ะ จากนั้นอันสุดท้ายนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเอารูปมาใส่ตรงนี้นะคะ นี่รูปมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างนอกร้าน กด E ตรงนี้แล้วก็เอารูปมาใส่นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็เข้าไปในรูปนะคะ แล้วจะมีอัญมณีเนี่ยอยู่บนท่อนั่นเอง เราก็เอาอัญมณีเนี่ยกลับไปใส่ที่เดิมได้เลย นี่นะคะมันจะเป็น quest ทั้งสี่อันนะคะ เอามาใส่ปั๊บ จะมีสร้อยดอกแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาสร้อยเนี่ยเข้าไปที่เดิมนะคะน้องๆ ที่เราผ่านท่อเมื่อกี้เราจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ให้ไปตัวริมสุดนู่นเลยนะคะ แล้วก็กดใส่ให้เขา จากนั้นก็กดได้ของฟรีเลยค่ะ ห้า นาทีเท่านั้นก็ได้ของแล้ว